เลียนเลียน
โอ้
มารอบก่อนก็ขี้เล็ก
เออ
รอบนี้ก็ขี้เล็ก
เออ แล้วรอบหน้า
ว่าขี้เล็กอีกแล้ว
เออแต่อร่อยนะเว้ยขี้เหล็กอะ
ฮะ อร่อยจนเลี่ยน
มึงก็ชมแม่ครัวหน่อย
ฮะ
แม่ครัวนี่ตัวขนาดนี้มึงจะให้เบาหวานอยู่ไหนเหรอ
ขอเสียงแม่ครัวหน่อย
มึงดูแม่ครัวแต่ละคนมามีแต่รุ่นเบาหวานเนี่ย
สมพอแต่โรงเรียนชื่อโรงเรียนเบาหวาน อร่อยแม่อยากเล่น
อร่อยจริงๆ
ไม่เอาแกงขี้เล็กอีกเด้อแม่เด้อ
แต่
สามสามปีซ้อนเลยเด้อ
แต่แม่ครัวลืมอย่างหนึ่ง
ลืมอย่างวะ
ลืมผงชูรส ลิเกเราชอบกินผงชูรส ส้มตำไม่มีผงชูรสเลย เออตรงนั้นนะไม่คิดว่าพวกฉันไหน เอ้าคนนี้ชอบแก้ไข
คนอะไรชอบแก้ตัว
คนชั่วมันชอบทำ
คนระยำมันชอบตี
หนึ่งในนั้นรวมพวกฉันสองคนด้วย
อะไรจ้าหนูน้อย
อีหนูน้อย
ครับผมโอ้ฟันตรงกลางยังไม่งอกนะแม่เนาะ อันนี้เขาฝากมา
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับแม่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาตั้งแต่ยี่สิบเนาะ ชอบห้องนะวะ
นี่แหละเขาเป็นคนตรงๆ
ครับเฮียครับขอบคุณมากครับเฮีย ครับไอ้นุ่นด้วย
ไอ้นู่น ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
แต่ดีนะเขาเรียกกูไอ้นู่น
เออ
เรียกมึงอะ
เรียกมึงอะ อันนี้ อันนี้เป็นบ้านด้านเฮียนะครับ ถ้าเป็นงอนกูละ อยากเล่นเนอะ
เอาน้ำมันของผู้ใหญ่สอนเพชรฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าไอ้ใคร
ฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าไอ้ขวด
พวกฉันทั้งสองเนี่ยเป็นลูกน้องของผู้ใหญ่สอนเพชร ผู้ใหญ่สอนเพชรเนี่ยเป็นผู้ใหญ่หน้าหมู่บ้าน บ้านอะไรนะ
นอนมันนอนมัน
โนนหมัน แต่ผู้ใหญ่ของเราเนี่ย เป็นพ่อไม้เมียตาย
ใช่
คิดดูว่าทำจนเมียตายสุดท้ายเนี่ยพวกฉันก็เลยต้องมาบำเรอแทนเมียเขา
มาเป็นลูกน้อง
อ๋อเหรอ
ที่ทำเร็ว
วันนี้เนี่ยเราทำงานให้ผู้ใหญ่เสร็จหมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อน
วันนี้จะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวงานวัด
ที่ไหนวะเพื่อน
วัดโนนหมัน
กูไม่เอาดอกนวลมันแม่ไม้หลายโพด
ใช่นี้
มึงเบิ้งหน้าไปทีเบิ้งหน้ากระรู
ไหนขอเสียงแม่ไม้หน่อยเร็ว สาธุคอยได้พวกผมเป็นผัว วันนี้อยู่ช้าเลย
จะอยู่ช้า
มุ่งหน้าไปเที่ยวงานนั้นดีกว่า
ไปเพื่อนไป
เย้ ฟังกันตรึงต่อ ศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้ จ น้องเริงชัยบรรจงศิลป์เลยนะครับผม เอาเล่นกันได้เลย
วัยรุ่นสร้างเงาเยสโน